ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะกับแฟชั่นโชว์ Dark Sky Fashion Show Low Carbon นะคะโดยทางนิคมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ค่ะได้ร่วมกันกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมชลบุรีนำชีวิตสู่สังคมไร้มลพิษด้วยการสวมใส่เสื้อผ้านะคะที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาติสร้างโลกใบใหม่ไปด้วยกันเพื่อคุณเพื่อเราเพื่อโลกค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดงานแฟชั่นโชว์ Dark Sky Fashion Show Low Carbon ร่วมด้วยนางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาประธานผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิราพรระโหฐานผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีภายในงานนะคะมีการจัดแสดงแฟชั่นโชว์ผลิตภัณฑ์สิ่งทอเสื้อผ้าที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาติย้อมสีธรรมชาติลดสารเคมีลดคาร์บอนลดโลกร้อนร่วมกันใช้สินค้าในชีวิตประจำวันด้วยโลคาร์บอนซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาประธานผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ได้บอกนะคะว่านิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืนตั้งแต่รากฐานด้านสังคมด้านเศรษฐกิจและด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สอดคล้องต่อการแก้ไขปัญหาไปพร้อมกับการพัฒนาแบบต่อยอดจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ทุ่งสมุนไพรป่าชายเลนแห่งแรกในประเทศไทยเพื่อสร้างสมดุลทางสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับการสร้างเศรษฐกิจชุมชนเกิดเป็นการท่องเที่ยวศึกษาดูงานในพื้นที่พร้อมทั้งให้ชุมชนนะคะได้มีส่วนร่วมกับพื้นที่และเชิญร่วมเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ภูมิปัญญาสมุนไพรป่าชายเลนมาช่วยกันสอนช่วยกันปลูกช่วยกันแปรรูปและช่วยกันขายก่อให้เกิดอาชีพเกิดรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจากฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะคะอาทิผ้ามัดย้อมมัดใจใบโพทะเลผ้าย้อมสีธรรมชาติลดการใช้สีเคมีใช้ผ้าเส้นใยธรรมชาติลดโลกร้อน ซึ่ง Blue Tech City นะคะได้ต่อยอดด้วยการจัดงานเดินแบบแฟชั่นโชว์ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีและภาคีเครือข่ายนำเสนอมินิแฟชั่นโชว์ด้วยผ้าที่เกิดขึ้นภายในท้องถิ่นในงาน Dark Sky Fashion Show Low Carbon สองพันยี่สิบสี่ เป็นการรณรงค์และใช้เสื้อผ้าจากเส้นใยธรรมชาติลดคาร์บอนลดกิจกรรมปล่อยคาร์บอนและสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนให้ได้รับการพัฒนาเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิราพรระโหฐาน ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรีได้กล่าวค่ะว่า มหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมลดโลกร้อนมาอย่างต่อเนื่อง โดยรวมพลังรณรงค์และใช้เสื้อผ้าลดคาร์บอน ลดกิจกรรมปล่อยคาร์บอน และสนับสนุนให้ผ้า และสนับสนุนใช้ผ้าใยธรรมชาติ ผ้าย้อมสีธรรมชาติ โดยนำผ้าโลคาร์บอนมาเชื่อมกับศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญานวัตกรรมเทคโนโลยี ให้เกิดความสวยงาม ความเป็นเอกลักษณ์ในตัวผลิตภัณฑ์ โดยมุ่งเป้าหมายในการสร้างคน โดยการเพิ่มทักษะให้กับกลุ่มชุมชน เด็กนักเรียนขาดโอกาส และนักศึกษาที่มีความสนใจในด้านของแฟชั่นด้วยการสร้างความรู้โดยการเปิดหลักสูตร นักออกแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นร่วมสมัย นักศึกษาก็ลงมือพื้นที่ลงพื้นที่เรียนรู้ ร่วมกันกับชุมชน ในส่วนของภาคทฤษฎี การออกแบบ ภาคปฏิบัติ ภาคประเมินผลการตลาด ในส่วนของการสร้างอาชีพนะคะ นั่นก็คือจากต้นน้ำอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกวัตถุดิบมาสู่กระบวนการผลิตการออกแบบตัดเย็บจนกระทั่งถึงปลายน้ำ ที่มีตั้งแต่ costume maker beauty blogger รวมไปถึงร้านค้า โรงแรม ภาคบริการ การท่องเที่ยว โรงงานอุตสาหกรรม ส่วนการสร้างรายได้จากสินค้าแฟชั่นท้องถิ่นนะคะ ร่วมสมัยแล้วก็เป็นการติดอาวุธทางปัญญา เพิ่มเติมด้านตลาดและการวางแผนธุรกิจ และการสร้างสังคม low carbon ก็คือการขับเคลื่อนให้เกิดแอปพลิเคชันให้มีการตรวจสอบการลดคาร์บอนในชีวิตประจำวัน ภายใต้แนวคิด Low Carbon Lifestyle ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ผ้าไทยสู่ระดับนานาชาติ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บี ซี จี อีกด้วย